สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ออกมานาครับผม วันนี้ออกมานาก็มาเจอเจอ ของดีครับผม อยู่ที่นาเนาะครับผม น้ำเขาแห้งครับผม ไปกันเลยครับผม ว่าของดีอะไรเนาะครับผม เดี๋ยวจะเอาเขาไปปล่อยนะครับผม ถ้าเขาไม่ตายเนาะครับผม เอาไปปล่อยที่สระครับผม นี่ครับผม ดูสิครับผม ตัวเล็กๆเองเนาะครับผม นี่ครับผม ปลาคอนครับผม ปลาคอนปลาคอนครับผม มี ปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอนะครับผม นี่ครับผม น้ำเขาเพิ่งแห้งครับผม นี่ครับผม ปลาช่อนปลา หมอนะครับผม เต็มเลยครับผม เดี๋ยวเราเอา ถ้า ตัวไหนเป็นเราก็เอาไปปล่อยนะครับผม ลงบ่อครับผม เดี๋ยวเราจับกันเลยครับผมไปใส่บ่อนะครับผม เดี๋ยวให้เขาโตนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะ รอดหรือเปล่านะครับผม ปลาช่อนตัวเล็กๆเองครับผม นี่ครับผม เขายังไม่โตเลยครับผม มีทั้งปลาช่อนปลาหมอเต็มไปหมดเลยครับผม ก็มีรอย มดรอยอะไรเนาะครับรอยรอยนกครับผม โอ้น่าจะไม่รอดแล้วครับผมน่าจะตายแล้วครับผม ผมว่านะครับผม ก็ไม่ดิ้นเลยครับผม สงสัยน้ำเขาแห้งเพิ่งแห้งเลยครับผมถ้าแห้งนานก็คงจะ ไม่เป็นแบบนี้เนาะครับผม ผมว่าน่าจะมีหลายที่อยู่ครับผม เราต้องไปดู ดูไปเรื่อยๆเนาะครับผม นี่ครับผม ปลาช่อนครับผม อือหือมีแต่ปลาช่อนทั้งนั้นเลย ปลาช่อนเล็กครับผมยังไม่โตครับผมนู่นครับผม ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนกับปลาหมอครับผมทุกท่านครับผม ดูสิครับผมเต็มไปหมดเลยครับผมเต็มรูเลยครับผม นี่ เต็มรูไปหมดเลยครับ ทุกท่านครับผมนู่นไงครับผม ดูสิครับผมเต็มเลยครับผมนู่นนู่นนู่นเห็นไหมครับผมทุกท่านครับผม มีแต่ปลาเลยครับผม น้ำเขาฝนไม่ตกเนาะครับผม ฝนไม่ตกเขาเลย น้ำแห้งเนาะครับผมน้ำแห้งออกจากเขาครับผม มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยครับผม ทั้งตัวเล็ก ตัวใหญ่ ไม่รู้เขาไปไหนบ้างเนาะครับผม เต็มไปหมดเลยครับผม ปลาค่อนปลาค่อนอยู่ที่แกนาเนาะครับผม อยู่ที่นาครับผม เดินกันต่อเลยครับผมว่าเขาจะมีอีกไหมเนาะครับผม ไปครับผมทุกท่านครับผมเดี๋ยว เดินดูต่อนะครับผม ว่าเขายังหลงเหลืออยู่ไหมครับผม ข้าวก็ เริ่มจะออกรวงแล้วครับผม ดูสิครับผม สงสัยหนูเขากินแล้วครับผม เราออกไม่ทันครับผม นี่ครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด ครั้งต่อไปครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมขอตัวลงเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ